กินนมกับวิปครีมครับก็ผมใช้นมอันนี้นะครับ ใส่เข้าไปในแก้วก่อนครับ แล้วก็วิปครีมนี้นะครับ ที่ซื้อมาราคาเท่าไหร่จำไม่ได้นะครับ ตามคู่มือบอกว่าต้องเขย่าก่อนนะครับ สักสามสี่ที เขย่าเสร็จแล้วนะครับก็เปิดออกมานะครับ แล้วตั้งตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วกดครับ เอาตามที่ชอบนะครับแต่กินเยอะอ้วนแน่นอนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาหัวเนี่ยไปล้างให้เรียบร้อยนะครับโดยการเราจะแบะออกมาอย่างนี้นะครับเราล้างครีมออกนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกินกันดูครับ เสร็จแล้วครับแล้วก็มาวางไว้ที่โต๊ะครับเตรียมกินกันได้เลยครับ ก็มีช้อน สักคันหนึ่งนะครับไว้ตักวิปครีมกินนะครับวิปวิปครีมนะครับอ่าเดี๋ยวมากินกันเลยครับลองดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ โอ้ย หล่นนะครับ อืม นี่ครับ กินอย่างจุใจเลยครับ อร่อยครับ อืม นุ่มแล้วก็มันนะครับ ยังไงก็ไปลองซื้อกันมาทำกินดูนะครับ ราคาไม่เกินสองร้อยครับ คิดว่านะผมผมจำราคาที่แน่นอนไม่ได้ นะครับ อืม อร่อยมากครับ